สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกคน เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านทุกคน เพื่อนๆชาวโลก F แฟนคลับ แฟนคลับ คลิปนี้พี่นีก็จะมาพูด ถึงความสูญเสียเนาะสูญเสียเพื่อนใน ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของพี่นีด้วยนะคะ ที่ติดตามพี่นีมาใน YouTube คือพี่นีเมื่อวานนี้ เหตุนะคะเมื่อวานนี้พี่นีไปหาหมอ เก็บกระเป๋าก็วุ่นวายแล้วก็วิ่งกระเซาะกระเซิงไปหาหมอก็เหนื่อยหน่อยนะคะไปเอา เอาใบใบยาจากหมอแล้วก็ไปเอายาที่ ร้านขายยา เหนื่อยก็กลับมาถึงบ้าน กลับมาถึงบ้านแล้วพี่นีก็ทำเอออะไรกินนิดหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ ว่าจะเข้าไปนอนพักหน่อยเพราะมันเหนื่อยมันหอบ ก็พอไปนอนพักพี่นีก็ไปเปิดเออก็จะเอาโทรศัพท์เข้าไปด้วยก็เปิดเออดู เฟซบุ๊ก นะคะว่าเออวันนี้เพื่อนๆเขาลงอะไรกันบ้างทางบ้านเมืองไทยเขาลงอะไรกันบ้างนะคะ ก็ ไปดูข่าวแถวหมู่บ้านใกล้ๆบ้านเนาะเขาก็มีข่าวเอ่อ ติดตามคนสูญหายนะคะผู้ชายคนหนึ่งสูญหาย พี่นีก็ดูดูนิด เออตามันก็จะปิดเนาะป้าตาพอข่าวอันนั้นจบนะคะ พี่พี่นีก็ตาจะปิด พี่นีก็เลยเลื่อนไปดูอีกหน่อยว่าเออเขาเจอหรือยังนะคะแล้วก็จะเออตามข่าวก็เลื่อนไปเจอเออ เออ หนึ่ง คลิปนะคะที่ว่าการจากลาไปไม่กลับนะคะไปไปแล้วไปไปเราจะไม่ได้เจอกันอะไรขอให้ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ พี่นีก็ตกใจนะพี่นีเลื่อนดูอุ้ยขนลุกนะคะทุกคน ก็ตกกระจาย สายตาพี่นีก็ไม่ดีเนาะก็รีบไปเอาแว่นตาลุกขึ้นเอาแว่นตามาดูว่าอะไรเพราะว่าน้องคนนี้ที่เออ เขาแชร์มาครับเป็นเพื่อนเขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเขาอยู่แถบสวิตเยอรมันอยู่ใกล้ๆแถวซูริกขึ้นไปเมืองแถวนู้น เขาจะ เป็นครอบครัวที่น่ารักนะเขามีลูกเขามีสามีเขาน่ารักมากเขาจะถ่ายวิวถ่ายอะไรไปเที่ยวที่ไหนเขาก็จะถ่ายวิดีโอ ไปตรงไหนเขาก็จะถ่ายวิดีโอวิวสวยๆแล้วก็ถ่ายทำดีมากนะคะถ่ายดีมากสวยมากพี่นีก็ติดตามเขาเนาะเป็นแฟนคลับเขาแล้วเขาก็เป็นแฟนคลับพี่นี เมื่อปีพศสองพันสิบหกเขาเข้ามานะน้องเขาเข้ามาเป็นเพื่อนกับพี่นี อันนี้พี่นีก็จะพูดถึงตอนที่ว่าพี่นีดูเปิดไปดูแล้วข้อความที่เพื่อนๆเขาแชร์มาว่า เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะคะความอะไรเงี้ยแบบเขาพูดมาพี่นีก็ขนลุกซู่แว่นตามาใส่ ก็ เข้าไปดูในคอมเมนต์ว่าเขาเป็นอะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะพี่นีก็ดูคลิปของเขามาตลอดเพราะเขาไปเมืองไทยนะเขาไปทำบ้าน ไปไปไปต่างเติมบ้านเขาที่เมืองไทยเขาก็จะถ่ายให้เราดูการกินอาหารครอบครัว การทำนู่นทำนี่นะคะทุกคน พี่นีก็บอกโอ้น้องเขาเราก็ได้เคยพูดคุยกันเนาะเคยโทรคุยกันตอนเป็นเพื่อนกันใหม่ๆก็คือแลก เปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ขนลุก <laughs> ก็เศร้า แล้วเออ ตอนเขาจะเขาจะถ่ายเขาจะไปไหนนะเขาจะลงใน เฟซบุ๊ก ตลอดนะการกินข้าวการทำบ้านการไปอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ทำอะไรขึ้นเครื่องบินกลับขึ้น เขาจะถ่ายให้ดูตลอด แล้วตอนนี้เออ พี่นีก็ห่างหายไปนะคะทุกคนก็เลยเออไม่ค่อยนะพี่นีไม่ค่อยจะสบายพักนี้ในสองสามเมื่อช่วงอาทิตย์นี้นะคะทุกคนหลังตั้งแต่วันที่สิบขึ้นมานั้นพี่นีก็ เข้าไปใน เฟซบุ๊ก ก็ไม่ค่อยได้ได้เลื่อนดูรูปใครนะคะไม่ค่อยได้นั่น ก็เพราะว่าเรา ไม่ค่อยจะสบาย พอเรา เห็นข่าวนี้เห็นลอยมาลอยมาลอยมาหลายๆคลิปว่าน้องเสียชีวิตแล้ว ก็เข้าไปดู ในคอมเมนต์เขาว่าเขาเป็นอะไรถึงเสียชีวิต คือเขาบอกว่า ก็เขียนเข้าไปถามนะคะว่าน้องเขาเป็นอะไรนะคะก็ได้ยินก็คำตอบมาบอกว่า น้องนอนหลับนะคะนอนหลับ เสียชีวิตคู่กันกับสามี เชื่อไหม มันเป็นอะไรที่เหมือนกับเราสูญเสียนะคะทุกคนพี่นีก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเขาด้วยนะ มันเป็นความที่ว่า คนที่ชีวิตกำลังจะไปได้ดีนะกำลังจะสวยงามมีครอบครัวที่น่ารักมีสามีที่ดีกำลังจะ เอ่อ มีอะไรนะ เป็นคนที่ยิ้มตลอดแล้วก็ อัธยาศัยดี เพื่อนฝูงเยอะ ตลอดการที่เป็นเพื่อนกันในเฟซนะคะทุกคน เราจะมีข้อเราจะส่งหัวใจให้กันตลอดไม่ว่าจะลงอะไรแล้วบางทีตรงไหนสวย พี่นีก็จะเขียนไปถามเขาว่าพี่นีชอบเดินเขาอะอยู่จุดไหนเหรอสวยเขาจะถ่ายแต่ที่สวยๆที่สวยมากนะภูเขาเขาก็ไปเจาะเขาสวยๆ กันเดินเล่นกันบนหิมะตรงไหนนะเขาจะมีให้เราดูตลอดไม่เหงานะคะแล้วเขาก็จะ ไม่ว่าเขาจะไปเที่ยวงานไทยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนน้องเขาจะถ่ายมาให้ดูตลอดแล้วก็ที่สวยๆแล้ว วิดีโอของเขา รูปภาพของเขาไม่น่าเบื่อเลยมัน มันเป็นอะไรที่ดีนะ พี่นีแชร์ YouTube ไปให้เขาน้องเขาก็เข้ามาติดตามพี่นี พี่นีก็จะ ชอบเขา เพราะว่าการที่เราได้ไปเป็นเพื่อนกันก็คือในปีพศสองพันสิบหก พี่นีก็โดนรักเก้าปีทิ้ง แล้วเขาพี่นีก็จะระบายลงใน Facebook นะคะ เขาก็เข้ามาอ่านแล้วเขาก็ขอมาเป็นเพื่อนแล้วเขาก็ขอเอ่อ เข้ามาแสดงความปลอบใจเนาะ อยู่เคียงข้างพี่นีเราก็ได้เป็นเพื่อนกันมาตลอด ก็มีเยอะนะหลายคนที่ น้องๆที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ใน ในสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่แล้วก็ปลอบใจกันก็น่ารักกันหมดทุกคนนะคะ บางคนก็จะหายไปทำเอ่อ ทำ TikTok ทำอะไรก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วอย่างพี่นีมาทำ YouTube พี่นีก็ไม่ค่อยเข้าไปใน Facebook เท่าไหร่ถ้าจะไปเปิดดูก็อยากจะแค่ไปดู ไม่ค่อยเลื่อนนะไม่ค่อยเลื่อนดูก็ อันไหนเด้งมาเราก็กดหัวใจให้อันไหนไม่เด้งมาเราก็ไม่ค่อยได้เลื่อน เลื่อนเข้าไปดู เออเพื่อนๆเท่าไหร่นะเพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปเล่น TikTok กันนะคะ เราก็เลย เราก็เลยไม่ไม่เออ ไม่ค่อยได้เห็นเพื่อนเนาะแต่น้องคนนี้เราจะเห็นประจำนะเราเพราะเราจะเห็นประจำเราจะเห็นตลอดแล้วเห็นความน่ารักของเขาเห็นทุกจุดทุกระยะ แต่บางครั้งการที่ว่าเราไม่ระวังเราไม่ ไม่ได้เข้าไปดูก็พอเปิดเข้าไปดูก็ได้ยินข่าวว่าน้องเขาเสียชีวิตนะคะทุกคน เขา มันก็ทำอะไรให้เราเสียใจเนาะมันเศร้าอ่ะ เพราะเห็นมันเศร้ามากๆที่คนที่เขากำลังชีวิตกำลังจะไปได้ดีแล้วมีครอบครัวที่น่ารัก มันเหมือนว่าชีวิต มันเหมือนไม่มีความยุติธรรมนะมันเหมือน มันเหมือนไม่ยุติธรรมนะคะทุกคน แล้วเขาน่ารักทั้งครอบครัวเลยนะคะเขาน่ารักมากคือการบางที ก็โทรคุยกันเมื่อสมัยก่อนนู้นตอนที่พี่นีอกหักเจ็บใหม่ๆไม่มีใครอะน้องเขาก็จะปลอบใจพี่นีตลอด ก็คือต่อไปเราก็จะไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นวิดีโอสวยๆจากน้องนะคะทุกคน ก็เป็นอะไรที่ว่าพี่นีก็อดร้องไห้ไม่ได้อดเสียใจไม่ได้นะเป็นคนที่น่ารักมากนะน่ารักมากๆทุกเหตุการณ์ที่เข้าไปตรงไหนเขาจะเหมือนพี่นีพี่นีเป็นคนที่ว่า ตอนยังไม่ได้ทำ YouTube ไม่ว่าพี่นีจะไปตรงไหนเดินตรงไหนนั่งตรงไหนกินอะไรพี่นีก็จะถ่ายลง ใน Facebook ตลอดนะคะเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ ให้ พี่น้องได้เห็นเรา บางทีทุกข์ขึ้นมาเราก็ระบายลงในนั้นหมด เราก็จะได้เพื่อนที่ว่ารักกันจริงๆแล้วก็เออปรับทุกข์กัน ส่งหัวใจให้กันทุกวันทุกวันนะคะทุกคนบางทีวันเลย หลายๆเวลาเราก็มีความสุขนะคะเพราะว่าแบ่งปันกันนะคนนู้นไปถ่ายตรงนู้นสวยๆตรงนั้นคนนั้นไปถ่ายตรงนั้นสวยๆไปเก็บเห็ดเก็บกระเทียมเก็บผักเก็บอะไรนะคะ ไปตรงไหนเราก็จะได้เห็นกันตลอดเนาะก็แบบมันก็พอ ไปเปิดดูเนาะว่าเขา ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเราแล้วก็เราก็จะไม่ได้เห็นเขาแล้วมันก็เลยร้องไห้นะคะทุกคน มันก็เศร้า มันก็เศร้าว่าเราจะไม่ได้เห็นเขาอีกแล้ว ชีวิตมันไม่แน่นอนไม่ยุติธรรมในน้องเขาก็ กำลัง เหมือนกับว่าเขาทำงานเขาสนุกในชีวิตของเขานะคะ เขาจะมีรอยยิ้มตลอดนะไม่ว่าจะไปถ่ายตรงไหนจะไปเล่นตรงไหนไม่ว่าจะทำคลิปอะไรมาจะเห็นรอยยิ้มไม่ว่าจะเป็นงานไทยคนลุก ไม่ว่าจะเป็นงานไทยที่ไหนนะน้องเขาจะเก็บภาพการสนุกสนานเก็บวิวสวยๆเก็บบรรยากาศเก็บ ไม่ว่าจะทำอะไรน้องเขาจะแบ่งปันในการ ใช้วิดีโอใช้ความสนุกสนานความน่ารักกินอะไรแบบครอบครัวอะไรเขาจะมีความสุขมากๆก็ยังยินแอบยินดีกับน้องที่เขาไปทำบ้านที่เมืองไทยที่เขาไปต่อเติมน้องบอกว่าเออ ก็ทำได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คลิปสุดท้ายที่พี่นีดูแล้วก็คลิปสุดท้ายที่ว่า เดินทางกลับแล้วนะคะจากกลับมาสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลยนะคะทุกคนไม่ได้ดูเขาเพราะว่า บางครั้งเราเรา เราก็เพราะว่าตอนนี้ คนก็ จะเข้าไปทำวิดีโอตรงนู้นตรงนี้กันเยอะเนอะใน Facebook ก็จะเห็นเพื่อนๆน้อยลง เราก็ จะไม่แปลกใจนะว่าเขาหายไปไหนกัน แต่พอเรามารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วเรา ทั้งสามีเขาด้วยทั้งเขาด้วยแล้วลูกสาวเขายง พี่นีก็มาคิดถึง คนข้างหลังเนาะขนาดพี่นีเป็นเพื่อนที่อยู่ ใน เฟซนะคะเป็นเพื่อนกันพี่นียังเศร้าขนาดนี้แล้วก็เสียใจเสียใจนะ การที่เรามาเป็นเพื่อนกันในเฟซนี่เราได้แบ่งแบ่งปันอะไรเยอะเลยนะได้แบ่งปันความ เวลาเรามีเรื่องทุกข์เรื่องอะไรก็จะเขียนไม่ว่าจะลงรูปวันเกิดอะไรก็จะเขียนนะคะว่าสุขสันต์วันเกิดเสียใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีอะไรที่แบบ แบ่งปันกันมันก็จะคล้ายเหมือน พี่น้องนะคะเราก็ถ้าคนไหนไม่ได้เห็นนะตอนที่พี่นียังไม่ได้มาทำ YouTube เราไม่เห็นใครลงอะไรสักอย่างคนลงบ่อยๆเราไม่เห็นลงเราก็จะเอ๊ะเขาไปไหนนะ ทำไมเขาไม่ลงนะเราก็จะเข้าไปดูหลังบ้านเขาจะไปเลื่อนเลื่อนดูนะตอนนั้นก็เวลาก็เยอะทำไมเขาไม่ลงนะคะ ก็คือตอนนั้นอยู่ช่วงนึงนะคะมี เพื่อนที่ เมื่อสามปีที่ผ่านมานะคะทุกคน เพื่อนที่รักพี่นีมากเลยนะคะจะเป็นรุ่นพี่เนาะ เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเขาจะชอบลงกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้กิจกรรมอันนั้นนะ แล้วความที่ว่าเรามีอะไรนะคะ ลงไปพี่เขาก็จะเข้ามาเม้นเข้ามาปลอบใจเข้ามาเขียนจะส่งอะไรมาให้แบบดีมากนะ แล้วอยู่ๆเขาก็หายไปนะคะทุกคนหายไปแล้วพอ ไม่นาน พี่นีก็เขียนไปหลังบ้านเขาว่า เป็นยังไงสบายดีไหมไม่เห็นลงอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาอึดมากนะคะทุกคน เขาทุกข์ใจมากเขามีอะไรข้างในเยอะที่เขาเจ็บป่วยมีโรคประจำตัว เขาไม่เคยเอามาลงเลยนะคะว่าเขาป่วยเขาจะลงแต่รูปสวยๆไม่ใช่ว่ารูปสวยรูปกิจกรรมงานของเขากับพวกเด็กๆเอ่อต้นไม้ที่เขาปลูกเขา เขาจะร่าเริงมากตัวเล็กๆจะน่ารักมากนะคะทุกคนเขาจะทำกิจกรรมที่ว่าดีๆนะส่งเสริมเขาจะไม่พูดถึงอาการป่วยของเขาเลย แล้วอยู่ๆเขาก็เข้าโรงพยาบาลแล้วเขาก็ หลับไปเลยนะคะเขาก็ไม่ตื่นขึ้นมาคุยกับพวกเรา เราก็แปลกใจว่าทำไมหายไปเป็นเดือนนะคะทุกคนเราก็ไม่เข้าใจว่าพี่เขาไปไหนเพราะว่าเขาก็คงไม่เล่น TikTok เขาไม่เล่นอะไรนะก็ ก็ มา อยู่ๆเขาก็มีเด้งขึ้นมาบอกว่า เออ เฟซบุ๊กอันนี้ ปิดนะคะ ถ้าเขาไม่ปิดก็จะมี คนแทรกเข้าไปเนาะ เพราะว่าเจ้าของเขา ไปเป็นนางฟ้าแล้วนะคะ คือ เสียใจนะคะ ยอมรับว่าเสียใจมากๆว่า ว่าการสูญเสียเพื่อนในในเฟซที่เรารักเนี่ยมันยอมรับว่าเสียใจนะคะ เราก็เลย ก็เลยแบบ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ขอให้ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ทั้งคู่นะคะ ก็คงจะเป็นคู่กันมา ใช้ชีวิตคู่กันมาแล้วก็ไปด้วยกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรนะคะ เขาเป็น อะไรอ่ะพี่นีก็ <coughs> จะลอง ขยับขยับเข้าไปดูว่า อาจจะได้ข่าวข่าวของ น้องเขาน้องคนนี้นะ น้องที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นี่ พี่นีเอามาพูดคลิปนี้ก็ ก็อยากพูดว่ามันไม่แน่นอนเลยนะคะทุกคนมันไม่แน่นอน มันไม่แน่นอน อย่างหลายคนจะพูดบอกว่า พี่นีเจ็บไม่จำ ทำไมคืนดีกับป๋าเหล่ เพราะพี่นีเอาวันนี้นะคะทุกคน วันที่แล้วแล้วเขาทำให้เราเจ็บ เขาไปมีผู้หญิงเยอะแยะ แต่เขาก็ดูแลเรา เพราะว่าเรา ขาดนะ ขาดคนดูแลเราอยู่ต่างประเทศ ทั้งสุขภาพ เราจะไปหาแฟนใหม่มันก็ไม่ได้ อายุก็เยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง กับป๋าเหลนนี่บางครั้งเราก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนพี่เหมือนน้อง ถ้าเราไม่คิดว่าเขาเป็นแฟน เราก็จะมีความสุขไปอีกอย่าง เพราะว่าการใช้ชีวิตโดดเดี่ยวลำพังมัน เหงา มันเศร้า เราไม่มีที่ไป อย่างน้อยเราให้อภัยคนที่เราสามารถให้อภัยได้ เพื่อจะเดิน ไปด้วยกันได้ เราก็จงให้อภัย อย่างคนไหนที่เขาทำให้เราเจ็บเหมือนรักเก้าปีที่จะมาขอ ให้พี่นีช่วยเหลือเรื่องงานของเขา เวลาเราต้องการเขา เขาหนีเรา แล้วเวลาวันที่เขาต้องการเรา เขาขยับเข้ามา คนแบบนี้ไม่น่าให้อภัยนะคะ ก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้อภัยเขา คือไม่ต้องไปโกรธไปเคืองไปแค้น ก็คือว่าเราก็อยู่ใน จุดของเรา คือว่าเราไม่ต้อง ไม่ใช่ว่าไม่ให้อภัยหรือโกรธเคืองกันอยู่ คือว่าเรา ต่างคนต่างอยู่ใช้ชีวิตใครชีวิตมัน เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นความทุกข์ มันเป็นความที่ว่ามันจะเก็บมาไว้ในใจว่า ทำไมวันนั้นมึงทิ้งกู วันนี้มึงเดินเข้ามา เพราะว่าเอ่อเห็นผลประโยชน์ในตัวของเรา สิ่งนั้นนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น ในใจของเรา เพราะว่าเรา ไม่ยอมเจอเราตัดไปแล้วก็คือว่ามันจบ หนังสือเล่มนี้มันจบแล้วมันก็ไม่มี หน้ากระดาษให้เราเขียน ก็อย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> พี่นีก็เศร้าใจนะ ปีนี้สูญเสียเพื่อนที่ดีไปสองคนเลยเพื่อน ที่เรา แบ่งปันกันนะคะ ทุกหลายๆเรื่องหลายๆราวพี่นีขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว แล้วก็ ขอให้ไปเป็นนางฟ้าขอ นางสวรรค์ขอให้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีทั้งคู่ สวัสดีค่ะ พี่นีก็พูดไม่ค่อยถูกมันจุกมันจุกมันมันมันเศร้านะคะทุกคนมันมันเศร้า มันก็เหมือนฝัน ร้ายนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะไม่เห็นเขาอีกแล้วใน ในเอ่อในรูปการสวยๆงามๆแล้วก็จะไม่มีน้อง ที่เข้ามาคอมเมนต์มากดไลค์ให้พี่นี ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook สวัสดีค่ะ